ไม่จ้า เธอฉันอยากให้เธอเอาจริงๆเดี๋ยวเราต้องนัดมาดูกันหนึ่งวันเพื่อเป็นดูเวอร์ชั่นที่แบบ
uncut เหรอจะดู uncut เหรอ
เป็นเวอร์ชั่นแบบ uncut
อ่า
บอกเลย เธออ่ะพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สลูก
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผมก็รู้สึก ดีใจครับยังรู้สึกดีใจไม่หายเลยครับรู้สึกว่ามันเร็วมากเพิ่ง congrats ไปไม่กี่วันแล้วก็แป๊บเดียวยอดวิวก็แบบพุ่งขึ้นแบบสูงมากเร็วมากก็เลยแบบดีใจสุดๆไปเลยครับที่ทุกคนแบบชอบ ครับ
ดีใจทุกคนชอบ เอางี้ฉันอยากรู้ว่า
ครับผม
ฉันอยากถามก่อน ซีนที่เธอชอบกันมากที่สุดหนึ่งซีน ชอบซีนไหน
เอา
เธอชอบซีนไหน
เอาที่ on เอา EP 9ใช่ไหม
ใช่ เธอยังไม่ได้ดู EP 10เธอไม่สามารถบอกได้ว่ามันดีแค่ไหน
ไม่หมายถึงว่าซีน10มันมีซีนที่โทชอบอยู่ไงแต่ว่า EP 9อ่ะถ้าเป็นซีนที่ the best
เธอโทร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 อย่าพูดไปเรื่อย เรามีเวลา1 ชั่วโมง ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 8 นาที
ไม่ถ้าเป็นซีน the best the best สุดของโทก็น่าจะเป็นที่โทชอบนะ เป็นซีนกับน้องมัน ที่แบบ
อืม
ตอบ
อ่า
ไลน์พี่แกงหน่อย
เอ
รู้สึกว่ามันน่ารักมากๆ
อ
น่ารัก
เธอไม่เห็นจังหวะเฟิร์สเมื่อกี้หรอ ตอนที่บอกว่าชอบซีนเฟิร์สแบบกับน้องมันเฟิร์สมีเป็นจังหวะอย่างเงี้ย
เห็นอยู่ก็แบบเอา
ก็ดีก็ดีก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
มาก็มีเยอะหลายถือว่ามีหลายซีนที่ชอบอะไรเงี้ยซีนผ้าเช็ดตัวเราก็ชอบมาก
อ๋อพี่เฟิร์สล่ะชอบซีนไหน
ชอบที่สุดเหรอครับ อืม ชอบซีนแรกเลยครับจริงๆชอบหลายซีนเลยครับแต่ชอบที่สุดก็คือน่าจะเป็นซีนแรกครับซีนเปิดตัว ชอบตอนที่แบบ
ซีทูเหรอ ตำนานเหรอ
ซีทูเหรอ
ซีนที่ยั่วพุทธนะครับซีนแรก
เธอเอาจริงๆซีนนั้นน่ะ ซีนนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเดี๋ยวระหว่างที่เธอทำ mission ฉันจะเล่าให้ฟังว่า แต่ละคนในระหว่างนั้นนะซีนนั้นมีสัญลักษณ์เยอะมาก
เออใช่
มากๆเลยเนาะแบบ เป็นซีนที่แบบ
เราซ้อม
ทุกซีนจริงๆมีสัญญา
ยอบเราซ้อม
เราซ้อมมัน
น่าจะเยอะที่สุดละใน เป็นซีนในตำนาน อีเกี่ยวก้อยเนี่ย
จริง จริงมันแบบมันได้อยู่มันแบบมันเวอร์อะโอเคคุณ เออ คุณคิดว่าฉันถามอีกคำถามหนึ่งก่อน
ครับผม
ครับ
รายการนี้เป็นรายการแบบเมาท์มอยเหมือนไม่มีใครอยู่เลยถึงว่าจะมี5,600คนอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นแบบสบายสบายแล้วก็จะเมาท์มอยหอยกราบกัน เธอ
ได้
เราต้องพูดถึงซีน NC นิดนึงก่อน
ครับผม
ได้ครับ
ซีนที่เขาเรียกกันว่า no children นะคะ no children นะเนาะ เธอชอบ NC ไหนที่สุด
อืม
ให้ตอบพร้อมกัน ให้ตอบพร้อมกัน3 2 1ตอบ
ซีน
ซีนได้ดีเดี๋ยวจัดให้
แรก
ซีนแรกเหมือนกันเหรอ
ซีนได้ดีเดี๋ยวจัดให้
อ่ะฮะเธอมันยังไม่ถึงเลย
เอายังไม่ถึงเหรอนึกว่าตัดโดนตัดไปมันไม่ใช่ซีนนั้นเหรอซีนแรกเหรอ feel แฟนอะ
ไม่อันนั้นมันจบเบรก4หรือเปล่าถูกไหม
อ๋อเหรอแต่ว่าเราก็รอดูแล้วนึกว่าโดนตัดแต่ว่าเราชอบซีนนั้นแหละซีนครั้งแรกแหละหลังจากร้านเหล้าอ่ะ
เธอ EP 10จะย้ำซีนนั้นอีกครั้ง คุณพี่
ยังไง
ประโยคเด็ดของพุทธเราจะตัดออกได้ยังไง ไหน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 
เนาะ
ก็นั่นไงก็อยาก
ไหน
ที่ชีว่าแล้ว ประโยคเด็ดของฉันหายไปไหนอ่ะ
ฉันไม่ตัดหรอกฉันไม่ตัดอ่ะพี่เฟิร์สชอบซีนแรกเพราะอะไรคะลูก
รู้สึกว่ามัน อารมณ์มันถึงมันแบบเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างแบบ <laughs>
เราจำได้ที่เรา
ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเหมือนกันหรือเปล่าแต่รู้สึกว่ามันอารมณ์มันแบบ สุดมาก
แล้ว
ครับผม
เราจำได้เหมือนกันตอนที่เราเล่นแล้วพี่ชีวินอยู่หลังมอนิเตอร์แล้วก็เราบอกพี่ชีวินว่าพี่ชีวิน ใจสั่น
อะไรนะอะไรนะใจสั่นใช่พอเล่น
แล้วพี่ชีวินใจ
เสร็จแล้วเราก็เดินมาบอกเราว่าใจสั่นฉันงงมากฉันแบบอุ๊ย เธอฉันพูดตามตรงเธอมีแบบ หวั่นไหวกันไหมหวั่นไหวกันไหมแบบ มีไหมมีแบบ นิดนึงไหมนิดนึงนิดนึงเอางี้ไม่ต้องอายไม่ต้องอายเราอยู่กันแค่3คนเราไม่ต้องอายอะไรทั้งสิ้นมีหวั่นไหวกันบ้างไหม
ไอ้หวั่นไหวอ่ะ ไม่รู้
อะยังไงไหนเล่าต่อ
มันไม่ได้แบบหวั่นไหวขนาดนั้นมันแบบว่ามันเป็นช่วงอารมณ์นั้นน่ะที่เราต้องเล่นด้วยกันน่ะมันแล้วมันเหมือนแบบ คือเราคิดว่าเราแบบเป็นคู่ที่มีเซ็กกันน่ะแล้วมันอยู่ตรงอารมณ์ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แบบมัน
เธอรายการฉันจะ18บวกหรอไม่ได้
กระเฮี้ยน มา ถึงว่าอันนี้ถามฟิลไงเราย้อนความหลังให้กันฟัง
อ่ะโอเคเราคุยกัน3คนนะคะเราคุยกันแค่3 คนพี่เฟิร์สมีหวั่นไหวบ้างไหม
ใช่
อืม <laughs> มันก็มี
หืม
ไม่
หืม
ก็น่าจะมีแหละครับเวลาแบบอยู่ในบทเข้าซีนมันก็มีบ้างแบบที่แบบเราพอแบบรู้สึกดีว่าแบบ
เธอมันคือการแสดงมันคือการแสดงถูกไหม
อืม
เวลาเราเล่นเนี้ยเราก็ต้องอินเนอะถูกไหมเพราะว่าแบบอย่างที่เราบีบกันไป
ครับ
ครับ
อะเนอะมันก็จะมีแบบ แบบว่าตรงนี้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ทำอันโนอันนะอะไรอย่างนั้นจะอุนจะอ่านอะไรอย่างนี้แต่ถามว่าเขินไหมก็คงไม่ได้เขินเพราะว่า เราซ้อมจริงกันมาทุกครั้งถูกไหมในระหว่างที่เราเวิร์กช็อป
ครับ ครับผม
ใช่ครับ
ถูกไหมอ่ะโอเค ก่อนที่เราจะไปเมาท์มอยกันอื่นๆใดๆวันนี้นะคะคุณมา Talk with She เนี่ยก็จะต้องมี mission ถูกไหม
ถูกครับ
ซึ่ง mission วันนี้มีการแบบอุ๊ยขอเชิญน้องกรณ์มาแป๊บนึงขอเมาท์มอยก่อนที่จะไป mission ก่อน
อ๋อคนมีผัวแล้วครับ
เฟิร์สพูดคำนั้นไม่ได้
ก็เห็นในซีนไง น้องมีผัวแล้ว
อืม
สวัสดี
สวัสดี
อะไรครับ
ครับ
ค่
นะสมสวัสดี
สวัสดีคร
ะ
จ้า
ับ
สวัสดีครับ
ยังไงบ้างคะคุณกรณ์
สวัสดีครับ
คุณกรณ์
ยังไงดี ฉันมาขวางทางพยานรักหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่คือฉันอยากให้เธอคือป้าเกียร์พี่พุทธเขาพูดถึงน้องมันมานิดนึง
เธอนินทาอะไรฉัน
ฉันอยากให้เธอพูดตอนที่บอกว่า
บาย
พี่พุทธเดี๋ยวพี่พุทธไล่น้องมันไปหน่อยบอกว่าส่วนมึงก็ไปกินนมแล้วก็ไปวาดรูปของมึงระบายสีของมึงต่อไปเหอะอะไรเงี้ยโอเคไหมโอเคไหม
ชอบชอบ
ได้
แล้วมันก็ต้องพูดว่า
โอ้แล้วจำ
ไม่เด็กอะไรนะ
ไม่เด็กแล้วนะพี่
เรื่องของผู้ใหญ่เด็กอายุมึงไประบายสีของมึงเหอะไป
สมมติว่าไปก่อน1 2 3 2 and action ไป
เรื่องของผู้ใหญ่เด็กอย่ายุ่ง มึงไประบายสีของมึงต่อเถอะไป
โหพี่พุทธ แต่ผมไม่เด็กแล้วนะ ผมอ่ะ มีผัวแล้ว
แม่
เด็กวะ นี่ยังไปเองเลยแบบ
หมอนขาดแล้วนะเนี่ย
มันได้ มีหนึ่งอย่างที่จะต้องสารภาพ
หน้าอย่างเงี้ยตอนเล่นเล่นอยากทำหน้าอย่างเงี้ย
จริงตอนซ้อมกับโทอะแบบ
เอ้ย
น้องมัน
อันนี้เป็นซีนเพิ่มเนอะถูกไหมเป็น
สิ่งเพิ่ม
dialogue เพิ่ม
ใช่อยู่ดี่ๆก็บอกมาบอกว่า
ใช
พูดไปเลยก่อน กูอะ ผมอะมีผัวแล้ว
character เนี้ย
โทโท
มาจากใครรู้เลย
โทโทอย่ามั่นฉันไม่ได้ทำหน้าทำตาแบบนั้นฉันพูดนิ่งๆแค่บอกว่าก่อนพูดไปเลยอย่างนี้
เราไม่เห็นหน้าเธอไงจินตนาการ
เราไม่เห็นหน้าแต่เราฟังจาก inner เสียง
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคเธอพี่กรณ์ไหนไหนพี่กรณ์มาเล่นซีนนั้นแล้วว่าแล้วผัวพี่กรณ์อยู่ไหนอะคะ
ใช่
ไม่รู้ครับ
อ่า
อ้าวยอมรับ
ไม่ใช่เดี๋ยว
ยอมรับ
ไม่ใช่ยอมรับ
ไม่รู้ครับ
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ทุกคนคะกดมาเลยว่ากรโป๊ะแตกนะคะกรโป๊ะแตกแล้วค่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
ก่อนไหนๆเข้ามาแล้วอยากให้ก่อนดูซีนนี้นิดนึง
ได้พี่
เดี๋ยวเราจะให้โทรุกับเฟิร์นเล่นกันเป็นซีนที่โทรุชอบ
ได้
กูอยากลองแบบคนเป็นแฟนกันเขาทำกันอะ โอเคไหม โอเคไหม
ได้
ประโยคเด็ดของพี่พูดอะเธอได้ยินฉันไหมอะเธอได้ยินฉันไหมอะฮัลโหล
ได้ จัดให้หน่อย
อ่ะ3 2 and action
พูด กูอยากลอง feel แบบ คนเป็นแฟนกันว่ะ
เฟิร์นเล่นดีมาก
เขาทำกันยังไงวะ
ได้ดิ เดี๋ยวกูจัดให้
ก่อน
ครับ
ถ้าพี่ทีมพูดแบบนี้ไปเลยปะ
พี่ทีมจะพูดว่า ได้ดีคะเดี๋ยวพี่จัดให้
แสดงว่าเคยพูด
รอยยิ้ม
แสดงว่าเคยพูด
ทุกคนคะแตกไปเลยค่ะว่าก่อนโปะแตก เธอ
ไม่ใช่โปแตกจ้ะ
ตอนโป๊ะแตก
แต่มีหนึ่งอย่างที่ฉันต้องสารภาพกับเธอก่อน
ก็คือ
จ้ะ
จริงๆแล้วว่าในไลน์น้องมันน่ะที่ต้องพิมพ์ไลน์ไปหาพี่ทีมอ่ะจริงๆ dialogue มันเขียนแค่ว่าประมาณว่า พี่ทีมครับอะไรสักอย่างปะ
ใช่แค่แบบว่าพี่ทีมทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เหมือนคุยกันปกติ นี่ตอนดูยังงงเลยอะ
ใช่
<laughs> ว่าแบบ ตอนนั้นเขาบีบอย่างนี้เหรอวะ
อ้าว
อยู่ดีๆก็ตัวร้อน
อยู่ดีก็ตัวร้อนอ่ะ
อยู่ดีตัวร้อนทำไงดีอ่ะ
ทำยังไงดีอ่ะ
ไปนอนห้องได้ไหมอ่ะ
ก่อนโป๊แตกโอ้ยก่อนโป๊แตกเต็มเลยอ่ะ
เธอ
แตกก่อนโป๊แตก
เธอ
พักก่อนโป๊ะแตกก่อน
เธอฉันจะบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่า
ว่า
EP 9บอกว่าน้องมันน่ะคือที่สุดแล้ว EP ต่อไปคือที่สุดกว่านี้อีกนะ
อีกเหรอ
อีก
อีกเหรอ
ที่สุด
ฉันจะมาเอามงฉันคืนเหรอ
เธอ มีอีกถ้าเธอจำได้คือซีนระเบียง
เอามง ฉันชอบซีระเบียง
เธอ ฉันพูดเลย ซีนระเบียงคือที่สุด
อ๋อ นี่
ซีนระเบียงคือที่สุด
จำไว้ของซีระเบียงได้ว่ามันน่ารัก แต่จำไดอะล็อกเพิ่งจำได้ตะกี้
ใช่ เขาจะมีไปดูหนังกันโอเคไหม
เออ
คุณโทจำได้ปะ
เดี๋ยวนี้นี่แรดขนาดนี้เลยเหรออีมัน
เฮ้ย เดี๋ยวโทรรู้
spoil เหรอ
ตีปากเดี๋ยวนี้เลยพูดคำหยาบตบปากเดี๋ยวนี้เลย
ไม่บอกนี่ไงบอกอีมันไงว่าเดี๋ยวนี้แรดขนาดนี้แล้วเหรอไง
โทรรู้ตบปากเลย
ไม่ได้ spoil
โทรรู้ตบปากเลยพูดคำหยาบ
รับไม่
อ่ะพี่
ไม่
ได้เลย
กรณ์
ครับ
ขอบคุณมากและเกิดสมมติว่ายังไงก็แวะเวียนกันมาตอนใกล้ๆเลิกอีกทีหนึ่งนะคะคนดี
ได้จ้า
ผมทรงใหม่น่ารักจังเธอนะคะอย่าไปลืมนะอย่าลืมดูนะคะวันนี้นะคะ
ขอบคุณ ครับ
Q&A กังกรนะคะครบ 10,000 Subscribe ครบ
ฝากด้วยครับ
10,000 Subscribe นะคะ
10,000
ไอ้
ใน YouTube โอเคไหมต้องไปดูเลย
ยอด
แม่อวดผมหน่อย
สวัสดี 7อะไรนะคะ
ผมปลอยเป็นสีแดงตอนนี้น่ารักปะ
เออน่ารักมากไปถามพี่ทีมนุ่นไปถามพี่ทีมนุ่นไปถาม
เสาหลักเพลิงเหรอ
เธ
เสาหลักเพลิงเหรอ
อ ใครเป็นคนยอมให้อ่ะ
ไปยอมเอง
อืมก็แฟนเขาแหละ
แต่ยอมแบบนิดเดียวยอมแบบนิดเดียว
อ๋อ ก่อนฉันมีอย่างหนึ่งก่อนที่เธอจะไปเธอจำวันที่แก่งเดินมาบอกเธอในห้องนอนของพี่ทีมได้ป่าวว่าความรักอ่ะมันไม่ใช่ความแค่ชั่วข้ามคืนหรอกนะ
ทำไมครับ ก็คือ
วันเนี้ย
จำได้
อยากมีอะไรอยากจะบอกพี่แก่งไหมว่าวันเนี้ยไม่รู้หรอกว่า EP 10อ่ะจะโดนตัดหลอกว่าไม่มีคู่หรือจะอกหักหรือเปล่าวันนั้นเขาทำอะไรกับเราไว้อ่ะอยากจะทำอะไรคืนป่ะไหนลองพูดสิ
ก็เนี่ยแหละนะพี่แก่ง
พูดเป็นน้องมันด้วยสิ
น้องพูดเป็นน้องมันด้วยเหรอ
ใช่
ได้ พี่แก่งครับ ถึงพี่จะเคยมาทำให้ผมเสียใจอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะพี่ ผมยังเป็นกำลังใจให้พี่อยู่นะ เพราะตอนเนี้ย
ไป
ผมมีผัวแล้ว ได้ปะได้ปะน้องมันปะ
ได้ได้ได้
เธอ บางทีฉันก็งงนะเอาจริงๆบางทีฉันก็งงว่าฉันผลิต
งงว่า
ได้ถึง15คนเลยอ่ะ ฉันคือคนเก่ง
เก่งจริง
คุณชี
อันนี้ต้องยกให้
แล้วพี่เอจะโดนเผาไหม
ก็พูดฉัน เรียก แบบรถดับเพลิงมาแล้ว
รถดับเพลิง
คือสำรอง
เธอเอาจริงๆ
โดนแน่โดนแน่คนเนี้ย
ไว้แถวนั้นแล้วใช่ไหม
เธอฉันต้อง เธอเราต้องพูดกันก่อนว่า คำว่าเพื่อนมันยืนยาวกว่าไงเธอเข้าใจไหมเหมือนกรกับกังเนี้ยที่ไม่ตกลงเป็นแฟนกันสักทีอ่ะ
ก็จริง อืม
เธอ
เกี่ยวอะไร
ก็จริง
เข้าใจปะบางทีคนเราอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่า
ก่อน
เราเป็นเพื่อนกันแล้วมันเจอมิตรภาพที่มันดีๆต่อกัน
ครับ
บางทีคำว่าแฟนมันก็ไม่ได้แบบ
อืม
ในเมื่ออ่ะคุณลองคิดอ่ะสมมติลองคิดตามขอลองคิดตามนะลองคิดตามนะเราพูดถึงพุทธแก่ง เราไม่ได้พูดถึงกังกรเลยสมมุติ
อืม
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 ครับ
เป็นเพื่อนกัน จูบกันได้เธอเข้าใจคำนี้ปะจูบกันได้ มีอะไรกันได้
นอนด้วยกันได้ไหม
อะไรนะ
อืม
มีอะไรกันได้ด้วย
นอนด้วยกัน อืม
แล้ว อยู่ใกล้ชิดกัน ขับรถไปส่งกัน
อืม
อ่ะถูกไหมขับรถไปส่งกัน
ครับ
อืม
ดูแลกัน
อืม
แล้วทำไมมันจำเป็นต้องเป็นคำว่าแฟนวะเข้าใจปะ
เป็นเฟื่อนก็ดีแล้วเนาะ
เป็นเฟื่อนก็ดีแล้ว
เพื่อนนะ เพื่อนนะ
คือเธอเข้าใจปะคืออันเนี้ยเมื่อกี้พูดถึงพุทธแก่งนะไม่ได้พูดถึงกังกรแต่มันอาจจะแบบ
เออเออเออ
เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป
<laughs> ไม่ได้ว่าพี่กรณ์
กร กังอยู่แถวๆนั้นปะ
ไม่อยู่
อ๋อโอเค
ตะกุกตะกักนะมีพิรุษนะ
เน็ตมันกระตุก
มีพิรุธนะ อ๋อ
อ๋อเดทมันกระตุก
โอเค อ่ะงั้นขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องกรแฟนน้องกังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไปแล้ว
มา
ก่อนอย่างเดียวพอก่อนอย่างเดียวพอ
กรณรัตน์เนาะกรณรัตน์
ไม่ขวางทางการบีดแล้วครับปล่อยให้เขาสวีทกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับขอบคุณครับพี่กรณ์
ทรงผมน่ารักนะ
ขอบคุณครับพูดจริงแหละ
บ๊ายบาย
พูดจริง เธอโอเคเราจะไป mission ต่อไปกันแล้วโอเคยังไม่เริ่ม mission เลยผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงงงปะ
โอเค
ครับ
วันนี้ mission ของเราเนี่ยเราถูกเตรียมกันมาเป็นเวลาเกือบอาทิตย์กว่าๆแล้วถูกไหมวันนี้
มา อืม
ก็เลยถูกการโทร call ไปหาคุณโทรุไว้ก่อน เนาะ
ครับ
ก็โทรไปหาคุณโทรุว่าเธอจะต้องเตรียมของสิ่งนี้ตึ๊ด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 อ่ะคุณจ๊าบมาขอคุยกับจ๊าบแป๊บนึงโอเคไหมแล้วอ่ะเดี๋ยวเราอธิบายก่อนนิดนึงก่อนที่โทรุจะไปเตรียมของ
ได้
โอเคไหม
เราโดนมีด
ว่าแบบ
ด้วย มีดบาด
เธออย่าเพิ่ง spoil อย่าเพิ่ง spoil เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยอ้อนแฟนๆค่อยอ้อนแฟนๆกันว่าแบบสมมุติว่าระหว่างนี้ให้คุณโทรู้วันนี้ mission ของเราอะเราจะให้คุณโทรู้เนี่ยทำกับข้าวให้เป็น feel แบบ แฟนส่วนเฟิร์สเนี่ยก็เป็นแฟนที่คอยบอกกำชับแฟนว่าจะต้องทำยังไงผสมยังไงโอเคไหม
ชอบกินรสชอบกินรสนี้ว่างไป
ใช่โจทย์มีอยู่แค่นี้ว่าถ้าเฟิร์สไม่ได้บอกให้ทำอะไรโทรุห้ามทำ
อืม
ได้ครับ
แต่กินได้กินไม่ได้ว่ากันอีกทีนึง
โอเค
เธอฉันอยากได้อย่างหนึ่งได้ไหมฉันอยากให้เธอเอาหน้าเข้ามาใกล้ๆกล้องแล้วก็ทำเป็นส่งจุ๊บแบบน่ารักน่ารักแบบน่ารักน่ารัก เออจุ๊บ cap เลยค่ะ cap เลยค่ะดิฉันจะปิดหน้าดิฉันออก cap เลยค่ะ cap อ้อนๆหน่อยมียังไงบ้างมีท่าอะไรบ้างมีอะไรบ้าง มีอะไรได้อีก ไหนขอน่ารักน่ารัก
อุ๋งอุ๋ง
ไหนทำหัวใจทำหัวใจคู่กันทำหัวใจทำหัวใจคู่กันสิ
คนละด้านไง
ไม่เธอก็ต้องเอามาไว้ตรงจอสิคุณพี่ โถ ตรงจอลูก
ยังไง นี่เหรอ
เออพี่เฟิร์ส
อ๋ออ๋อใหญ่ใหญ่
cap เลยค่ะ cap เลยแม่ เธอเอาจริงๆอ่ะระหว่างนี้นะระหว่างนี้พี่โทจะไปเตรียมของระหว่างนี้
ได้
โทรไปเตรียมของเลยฉันจะคุยกัน
โอเค
กับพี่เฟิร์ส
อืม ได้เลยครับ
ฉันอยากให้คุณ เออฉันอยากให้คุณแบบเต้นเพลง TikTok ระหว่างรอพี่เฟิร์สเดี๋ยวฉันน่ะจะเปิดให้ เออ เดี๋ยวมีเพลงอะไรที่เต้นเป็นไหมบ้างที่อยากแบบที่รู้สึกว่าแบบเต้นได้เลย
อืม <laughs>
ระหว่างที่พี่โทรไปเตรียมของเราจะให้พี่เฟิร์สเนี่ย เต้น TikTok เธอ เดี๋ยวนะฉันจะหาเพลง TikTok ได้จากไหนนะ ไหนดูซิ เออ เพลงติ๊กพี่เฟิร์สเต้นเพลงอะไรเป็นบ้าง
เพลง ปีป่นครับ
จริงเหรอเธอจะเต้นเพลงพี่ฝนจริงๆเหรอ
เฮ้ย
<laughs>
ทำไมอ่ะ
ยกให้พี่โดได้ไหมครับ
อะไรนะ อะไรนะ
ยกให้พี่โดเต้นได้ไหม
เดี๋ยวฉันจะให้พี่โทเต้นเพลงนั้นแต่เดี๋ยวระหว่างนี้ฉันจะเปิดเพลงให้พี่เฟิร์สเต้นก่อน
คิดไม่ออกครับว่าจะเต้นเพลงอะไร
พี่เฟิร์สปกติอ่ะพี่เฟิร์สอะทำกับข้าวเป็นไหม
พอทำได้ครับพอทำได้แต่ไม่ค่อยทำครับเพราะว่าไม่ค่อยมีอุปกรณ์อะไรเลยไม่ค่อยได้อยู่ห้องตัวเองครับ
แล้วปกติอยู่ห้องใครคะ
อยู่ห้องคุณเสือครับ
อ๋อ แป๊บนึงนะ ระหว่างนี้
มา
ฉันอยากให้เธอเต้นเพลงนี้ก่อน
ของครบแล้ว
ระหว่างนี้ ไหน
อะไรอะ
ได้ยินปะ
ได้ยิน
เต้นเป็นไหม
อะไรอะ
我们一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵，
น่ารักมาก
蹦蹦跳，你留下你的坏笑，
ไม่ไหวแล้ว
说爱我我就喵喵喵。
พี่โดช่วยเต้นหน่อย
อ่ะ เธองั้นเราเริ่ม mission กันเลยนะคะ mission ของเราวันนี้เราจะทำอะไรทานครับคุณโทรุ
โอเค
ยำมาม่าครับใส่หมูยอด้วย
ยำมาม่าใส่หมูยอโอเคไหมระหว่างนี้เธอเรามีเวลาให้เธอทำเนี่ยแค่10 นาทีเท่านั้น
ได้
ได้เลย
โอเคไหม
ขอแซบๆนะครับ
ขอแซบแซบให้แซบเหมือนวันพุธเลยโอเคไหม
ใช่
จัดให้
อ่ะ อ่ะพี่เฟิร์สเริ่มบอกพี่โทพี่ชีจะจับเวลานะคะ10 นาทีเยอะไปไหม5 นาทีพอ
10 นาที5 นาที
5 นาทีพอ
ต้องลวกเส้นอะไรไหมอะลวกเส้นไว้ยังอะ
ลวกไว้แล้วค่ะ
อ๋อเตรียมไว้แล้ว
เธอในระหว่างที่เธอทำอ่ะเราขอเป็นแบบเรียกสรรพนามกันได้ไหมแบบอยากเรียกสรรพนามอะไรกันอ๋อ ไหนให้เลือกหนึ่งอัน เฟิร์สอยากเรียกพี่โทว่าอะไร
เอาเหมือนในซีรีส์ละกันครับเอา
อย่า spoil นะ
เออ ไม่ก็ที่พูดที่ตอนกลับจากร้านเหล้าไงที่บอกว่าที่รัก
เออที่รัก
แบบ
พี่เฟิร์สพี่โทอยากเรียกพี่เฟิร์สว่าอะไร
ครับคนดี
คนดี
เออ
มึงเอาจริงๆป่ะ ขอหยาบเลยขอพูดหน่อย พวกกูยังจำเป็นอยู่ไหมเอาจริงๆ พวกกูยังจำเป็นอยู่ไหม
จะเป็นก็นี่ไง
จำเป็น
ถามจริงๆคือยังต้องมี shipper ไหมหรือฉันต้องทำหน้าที่อะไรหรือฉันแค่ทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่ในงานแต่งพอแล้วฉันต้องทำหน้าที่อะไรไหม
ก็
หรือยังไง
ไม่อยากเป็นเหรอ
อะไรนะ
ไม่อยากเป็นเหรอผู้ใหญ่ในวันแต่งอ่ะ
เออ ฉันต้องเป็นอยู่แล้วไงคือเธอจะให้ใครมาทำหรอให้พี่จิวอย่างเงี้ยหรอ
เอา
บ้าหรือเปล่า
อย่าบูลลี่พี่จิว
เธอ เอางี้ฉันมีโจทย์อยู่อย่างนี้ฟังฉันนะ
มา
ครับ
คือ เฟิร์สมีเวลาแค่10 นาที
ครับ
แต่เมื่อไหร่ที่ได้ยินเพลง พวกเธอต้องหยุดทำอาหาร และก็เต้น ให้แรงที่สุดถ้าเกิดสมมติว่าเราเห็นว่าพวกเธอเต้นแรงแล้วเราจะปิดเพลงและให้พวกเธอทำอาหารต่อ
ได้
โอเคไหม โอเคไหม
ครับผม
โอเคครับ
แต่ถ้าเกิดเธอเต้นไม่แรง เธอเต้นไม่แรง มันทุกอย่างต้องหยุดโอเคไหมฉันก็จะไม่หยุดให้
ได้